A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, closer than before. And no one knows
อ่าบ๊ายบาย
ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close.
อ่ะ
Ooh, closer than
เดี๋ยววันนี้เราต้องพาน้องลีลี่ไปส่งที่โรงเรียนสอนสุนัขนะคะ
Never hiding in the crowd. I'll be whatever you want me to be. You know I'm on your side. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close.
ลีลี่ถึงแล้วลูกอ๋อคิดถึงลีลี่นะคะเนี่ย แต่เดี๋ยววันศุกร์มารับค่ะ เหมือนแบบไปโรงเรียนประจำนะคะ ก็ต้องเป็นเด็กก็ต้องฝึกอะเนาะ อืม ลีลี่ หนูจะไม่ได้อยู่บ้านเรานะ หนูจะว่ายังไงบ้างเนี่ย หนูจะงงไหม ก็นี่มาร้านขายคาราไก่คาราเกะนะคะ แต่พอมาถึงป้ายบอกยังไม่เปิด <laughs> เปิดสิบโมงครึ่งค่ะ อ้าวโถ กลับมาบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าแมวจะมาค่ะ เลยรีบกลับมาเตรียมตัวก่อนนะคะ อืม น้องเลน น้องเลนเด็กขี้อ้อน อืม ส่วนหนูน้องนิยมขี้เล่นนะ อืม อืม แล้วก็สาวน้อยเลเน่คนนี้ก็ขี้อ้อน ส่วนหนูอะน้องเล หนูหน้าตาดีสุดๆเลยนะ แบบหน้าตาเหมือนป๊าป่า แต่หนูคือเป็นเด็กที่แบบไม่อ้อนหนี <laughs> ฮะ ทำไมอะลูก ฮะ หน้าตาดีอย่างเงี้ยเนาะ หน้าตาดีก็ต้องแบบหยิ่งเล็กน้อย <laughs> นี่เขาก็หน้าตาดีนะ แต่เขาไม่หยิ่ง คือแมวแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีนิสัยของเขานะคะ เนี่ยค่ะ อย่างน้องเลเนี่ย น้องเลไม่รู้เป็นอะไรทำไมชอบหนีคะลูกฮะ น่ะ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  คนอื่นเขาแบบเข้าหา อย่างเงี้ยแหละเนาะ คนมันหน้าตาดีอะเนาะ คือแมวก็เหมือนคนนะคะ นิสัยต่างกันไป เนี่ยค่ะ เด็กขี้อ้อนก็จะเป็นแบบนี้ แล้วแบบลูกค้าก็ชอบถามว่าตัวไหนขี้อ้อนบ้าง ต้องการเด็กขี้อ้อน เพราะว่าที่มีอยู่ที่บ้านนั้นไม่อ้อนเลย <laughs> ก็เลยบอก เออ ส่วนใหญ่มันก็จะไม่อ้อนนะคะ <laughs> มันก็จะมีบางตัวที่แบบเป็นแนวขี้อ้อนนะ แต่อย่างแมวบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบขี้อ้อนอะ จะมีบางตัว เช่น กุชชี่ที่เขาเรียกว่า my pace นะคะ คือ เอ่อ เรียกว่าอะไร สันโดษ อ่า เป็นแนวแมวสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว อยู่นิ่งๆไปวันๆ ส่วนหนูล่ะครับ น้องซัมเมอร์ อ่า ซัมเมอร์ก็ออกแนวสันโดษนะคะ หน้าตาดีอ่ะ หน้าตาดี เด็กหน้าตาดี หรือบางคนก็แบบอาจจะแบบอ้อนเฉพาะกับบางคน ส่วนคนอื่นหนี รักคนเดียวสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลโออยู่บ้านนะคะ วันนี้วันหยุด เพราะว่าวันเสาร์ไปโรงเรียนแล้ว และนี่ก็กำลังจะไปบ้านเพื่อนค่ะ มันมีไฟด้วยเหรอลูก มันจะมืดเกินไปหนูกลับบ้านตอนสว่างหน่อย
ついてるよ。
หกโมงมันมืดแล้วนะ มืดตึ๊บเลย
電気普通から明るい。
ไหนไหนมีไฟเหรอ
あ、なるよ。
คันนี้ป้าป่าเขาติดไฟไว้หรือเปล่า ไม่ได้ติดไฟรุ่นมันไฟธรรมดาสุดๆเลยอะ
違うよ。
อืม ไม่ มันไม่มีสวิตช์เลยเหรอ หรือมัน มัน
スイッチじゃないよ。
เอาจริงเหรอลูก
もうこれ、これが回転してる。
อ๋อ ถ้ามันมืดมันจะสว่างเองเหรอ อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็โอเคอะ
うん、
หกโมงนะ
かって
หกโมง
これもある。
อืม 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 โทรศัพท์มีเรียบร้อยนะ กระเป๋าตังค์เอายัง มีนะ โอเค
对。
โอเค บาย หนูดูรถด้วยนะ ดูรถก่อนข้ามถนน ลูกค้าก็มารับแมวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้าค่ะไปส่งน้องลีลี่ที่โรงเรียนสอนสุนัขตำรวจนะคะ ก็แบบแอบเหงาเศร้านะคะ น้ำตาไหลคิดถึงลีลี่จังของเรา อ่า เด็กซนไม่อยู่คนหนึ่งบ้านเงียบไปเลย ก็คือแบบ คือก็ต้องจำเป็นต้องส่งไปเรียนนะคะ เพราะว่า เด็กนิสัยอย่างลิลี่อะ เขา เขา เขาต้องแบบ เอ่อ ต้องมีการอบรมที่เข้มงวดนิดนึงอะค่ะ ซึ่งแบบป้าป่าเองเขาก็ไม่สามารถที่จะสอนได้เองนะคะ แม้เขาก็พยายามสอนอยู่ แต่เขาบอกมัน มันต้องใช้แบบ เอ่อ โปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาช่วยสอนแล้ว พอสอนไปประมาณสองเดือนก่อนจะกลับบ้านเดือนนึงเนี่ย เขาจะให้เราอะไปเรียนด้วยนะคะ ก็คือสอนทางเจ้าของแล้วก็หมาด้วยเลยค่ะ คือแบบให้รู้วิธีการว่า เราจะต้องบอกเขายังไง เพื่อไม่ให้แบบว่าไม่ใช่ว่าแบบเอากลับไปบ้านแล้วก็เป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเจ้าของไม่รู้ว่าจะสอนอะไรยังไงใช่ไหมคะ คือก็จะไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราก็จะต้องไปเรียนรู้ว่าเราจะดีลกับลีลี่ยังไงด้วยค่ะ หลังจากที่เรียนจบหลักสูตรแล้วนะคะ ซึ่ง ลีลี่ก็จะไปอยู่ประมาณสามเดือนค่ะ ก็ ไปวันจันทร์กลับวันศุกร์นะคะ ก็อารมณ์แนวแบบว่าส่งลูกไปเข้าโรงเรียนประจำเลยค่ะ เดี๋ยววันศุกร์เราก็ไปรับลีลี่กลับบ้านมาเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับเราค่ะ พูดง่ายๆค่ะ อารมณ์เหมือนแบบส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ เศร้าร้องไห้ <laughs> คิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่ะเราจะได้ลีลี่ที่แบบ อืม ไม่เรียกว่าเรียบร้อยแล้วกัน เรียกว่ามีวินัยพูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะคะ เพราะจริงๆลีลี่เนี่ยเด็กเด็กเป็น ก็อย่างที่เราเห็นฤทธิ์เขาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ เขาก็ไม่ได้ฤทธิ์ลดน้อยลงนะคะ <laughs> ก็ยังเป็นเด็กที่แบบซนเหมือนเดิม แต่ก็น่ารักตามสไตล์เขาอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูลีลี่คนใหม่นะคะ ว่าจะแบบ เอ่อพูดเชื่อฟังมากขึ้นอะไรยังไงค่ะ ก็ได้เวลามาทำงานนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปฟิตเนสกันแหละ เพราะว่ามีติดธุระนะคะ กว่าจะได้มาเริ่มทำงานก็ บ่ายโมงค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ละวันคือไม่แน่นอนค่ะ มีงานอื่นเข้ามาก็ต้องไปทำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำงานอยู่กับน้องคาน แล้วก็ น้องลูมิค่ะ ลูมิเดี๋ยวนี้ชักแบบว่ากล้าขึ้นเนาะ แบบขึ้นมาอยู่บนโต๊ะกับคานได้เลยค่ะ อืม ลูกคานหนูไม่โกรธลูมิแล้วใช่ไหมอะ บางเวลาเขาก็แอบมีแบบโกรธลูมิบ้างนะ <laughs> แต่ปัญหาคือพวกหนูอยู่กันสองคนอย่างเงี้ยมันเต็มโต๊ะอ่ะลูก ฮะ แล้วดูสิลูกนี่ หนูต้องมานอนทับคีย์บอร์ดมาม่าเนี่ย ฮะ ฮะ แล้วคนนี้ก็แบบมาม่าก็ไม่มีที่วางเมาส์แล้วไหมเนี่ยฮะ ก้นหนูอะลูก นะ เอาไงเนี่ย แม่ อืม ทำตัวแบบว่าไม่ให้เราไล่ด้วยนะคะ ไปลูกไปก็ไม่ได้ อืม น่ารักอะเนาะ อืม ลูก มีเพื่อนหยุดเรียนแปดคนเลยเหรอ?
うん、違う。はちにんいなくなった。
วันเนี้ยเหรอ? อ๋อ วันนี้เพื่อนเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เลย
インフレ、
อินฟลูเอนซ่าใช่ไหม? อืม นี่ขู่นะคะ เพื่อนเป็นไข้หวัดใหญ่แปดคน คุณครูโทรมาบอกว่า
でもさ、リリクだけさ、なんか、
ให้หยุดพรุ่งนี้สองวัน
みんなはね、なんか咳してたんだけど、なんかリク、リクだけ咳してないの。
อ๋อเหรอ? อืม ก็แวะมาแม็กวารูแป๊บหนึ่งนะคะ มาที่ร้านขายยาก่อนนะคะ เพราะว่ามาซื้อครีมค่ะ อันนี้เป็นยาแบบกินเพื่อแก้สิวฝ้านะคะ พวกฝ้า จากภายในอะ กินยา ก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้จริงไหมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกอาหารเสริมวิตามินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวซื้อวิตามินรวมไปให้ป๊าป่าก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ supplement ตามอายุนะคะ อย่างป๊าป่า ห้าสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอันนี้ของผู้หญิงนะคะ สำหรับคนอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป มีวิตามิน บี ซี มีอะไรต่างๆ ที่เหมาะกับคนอายุนี้และเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็สำหรับผู้หญิงอายุ สี่สิบ นะคะ อันนี้ของเด็กค่ะ เป็นแบบน่ารัก อุ๊ย น่ากินด้วย แคลเซียมและธาตุเหล็กนะคะ อืม น่ารักดี ดี เอช เอ น่าจะอร่อยนะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าดูไม่เป็นยา แต่ว่าเป็นแบบเยลลี่ค่ะ เยลลี่ธาตุเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิตามินซีแบบเยลลี่อร่อยๆรสเลมอนนะคะ โอ้ อันนี้ดูเหมือนกินง่าย อุ๊ย อุ๊ย ลองซื้อ เอาอันนี้ละกันให้ป๊าป่าลองชิมดูก่อนนะคะ วิตามินรวมและ คิว เท็น อันนี้เป็นคอลลาเจนแบบ แบบเม็ดนะคะ วันละหกเม็ด อื้อหือ เยอะเหมือนกันนะนี่ หกเม็ดเลย อืม อันนี้ก็เป็นแบบเยลลี่ค่ะ วิตามินซี คอลลาเจนนี่เขาก็มีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ไม่เคยกินค่ะ ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าอะไรยังไงนะคะ แล้วก็มีแนวแบบน้ำผักอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ คือเรียกว่าเป็นประเทศที่มี supplement เยอะมากนะคะ หลากชนิดสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมให้พลังงานนะคะ กินแบบตอน ตอนลดความอ้วนน่ะค่ะ ประมาณว่าแบบกินแค่นี้แล้วแบบไม่อ้วน แล้วก็ได้พลังงานอิ่มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบเห็นขนมก็ดูแบบ อุ๊ย ดูเป็นขนมที่แบบมีโปรตีน ขนมมีประโยชน์ อะไรประมาณนี้นะคะ อร่อยด้วย ซื้อครีมนะคะแบบนี้ ลองซื้อสีชมพูดูบ้างดีกว่าแบบเติมนะ เพราะว่าที่บ้านเรามีกระปุกอยู่แล้วค่ะ ปกติใช้อันนี้นะคะ คือแบบป้องกันริ้วรอย แต่อันเนี้ยเพิ่มมาคือป้องกันฝ้าด้วยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวหันมาใช้อันนี้บ้าง อาหารของเรโอวันนี้คือผัดกะเพรามาโบโทฟูนะคะ
マコじゃないよ。
ฮะ ผัดกะเพราใช่ไหม
適当に作ったんだよ。適当に作ったんだよ。
อืม เอาผัดกะเพรามาผสมกับเต้าหู้ กลายเป็นผัดกะเพราเต้าหู้ ซึ่งเป็นอาหารของสูตรเชฟเรโอเองค่ะ นี่คุณกินได้ไหมลูก พริกเต็มๆเลยนะเนี่ย
後から来てんだな、これ。
มาม่ากินไม่ได้นะ
後から来るのやだ。
มันเผ็ด มันเผ็ดไม่ต้องกินก็ได้
最初から来てよ、最初から。ああ、さっき食べてなかった。
อืม
うまかったと思って感じだった。
うん、全然。
やばい。喉が痛い。飲んじゃった。汁。唐辛子汁飲んじゃった。
อืม นี่ครูบอกว่า no reaction challenge ใช่ไหม
何？
<laughs> ก็คือแบบทำตัวไม่เผ็ดจริงๆเผ็ดอย่างเงี้ยป่ะ อืม ทำหน้าไม่เผ็ดแต่เผ็ด อ่า ไลล่า ไลล่าเหงาเลยใช่ไหมลูก พี่ลิลี่ไม่อยู่อ่ะหืม เล่นกับมาม่าไปก่อนนะ อืมอืมลูก no อ๋อไม่ไม่ไม่ลูกไม่กัดไม่กัดนะคะหืมน่ะไม่ไม่ไม่อะไม่มีคนให้กัดมา เวลครับ ตอนนี้น้องไลล่าไปอยู่กับป๊าป่าที่ตรงโกดังป๊าป่านะคะ น้องเวลก็เลยได้มานั่งบนโซฟาด้วยกัน อืม เด็กขี้อ้อนอีกคนหนึ่ง ขี้อ้อนเยอะอะเด็กบ้านเราขี้อ้อนหลายตัว เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Me, am I going too far? But I want you close, mm-hmm, closer than before. But I want you close, ooh, ooh, closer than before.